กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับจุกรูจุกรูนะฮะ
ฟ้องเสร็จไม่มาศาลกระจอกสิ้นดีจุกรู จุกรู จุกรูจุกรูจุกรูไอ้กระจอกทั้งหลายฟ้องไอ้พวกไอ้กระจอกพวกนี้นะพวกใจแคบวายก็จะฟ้องกูอย่างเดียวฟ้องกูแล้วช่วยมาศาลในสาย ไม่ใช่ฟ้องเดชาเสร็จหายถึงเวลาไม่มาอ้างอะไรติดประชุมสภาแล้วมึงจะฟ้องหาพ่อมึงเนี่ย ก็ฟ้องกูเสร็จไอ้หายบอกบรรยายต้องเอาเดชาติดคุกมันไม่ยำเกรงกฎหมายบ้านไอ้ ฟ้องแล้วมาศาลด้วยกูแล้วก็อยากกูก็ไปถามค้านเองไม่ได้ทนงทนายไม่มีเรากูไปซักคัดเองอะ ไอ้ชิบหายฟ้องเสร็จไม่มาศาลกระจอกสิ้นดีจุกรู จุกรู จุกรูจุกรูจุกรูไอ้กระจอกทั้งหลาย กูไม่ได้เอ่ยชื่อมึงนะไอ้ชิบหายเดี๋ยวก็ไปไงฟ้องกูอีก คนกระจอก อยากเป็นนักการเมืองวิจารณ์อะไรก็ไม่ได้ ก็เหมือนผมวิจารณ์นายกเศรษฐาบางคนก็บอกว่าอย่าไปว่าเขาอะไรเงี้ย พ่อมึงนึกไงว่าไม่ได้ นายกไม่ใช่ นายกไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะโว้ยนายกเศรษฐาเนี่ยหนึ่งไม่ใช่พ่อกูสองไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กูจะวิพากษ์วิจารณ์ก็ได้ก็ก็เศรษฐามันบอกเองว่าเป็นนายกของประชาชนกูก็เป็นประชาชนแต่กูไม่ได้เลือกมึงหรอกเศรษฐากูเลือกก้าวไกล แต่กูก็ต้องวิจารณ์มึงได้เพราะมึงบอกเองเป็นมึงเป็นนายกของกูเป็นนายกของประชาชนกูก็วิจารณ์อ่ะ บางคนติ่งเข้ามาบอกเอ้ยเดชามึงไปวิจารณ์เศรษฐาทำไมมึงไปกันแน่กันแหนเขาไอ้ควาย นะ เออ กำนันดังวันนี้ทำไมไม่ประกันตัวเขาประกันตัวก็ไม่ได้หรอกศาลไม่ให้ประกันเราคดีแบบนี้ นะศาลไม่ให้ประกันอยู่แล้วนะครับเพราะอะไรเป็นคดีอุกฉกรรจ์ยิงตำรวจตายทำลายหลักฐานหลบหนีไม่ให้ประกันอยู่แล้ว และอย่างออกมาแม่งอันตรายก็ไม่รู้ว่า จะโดนเก็บหรือเปล่าเพราะไปยิงตำรวจตายตำรวจเขาก็มีพรรคมีพวกมีญาติพี่น้องเขาก็อาจจะยิงกำนันตายก็ได้ ตาต่อตาฟันต่อฟันไม่มีอะไรแน่นอนครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบ นะครับเราก็ตรงไปตรงมาครับมีอะไรก็ชัดเจน แฉมันให้หมดครับอาจารย์ ประชาชนจะพึ่งตำรวจไม่ได้แล้วเพราะตำรวจไปรับใช้โจรจริงไหมครับมันก็จริงอยู่นะตำรวจบางคนแม่งไปรับใช้โจร ดูตำรวจทางหลวงแม่งตั้งเยอะตั้งแยะไอ้ชิบหายไปนั่งไปนั่งรับใช้โจร นะครับกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะครับอืม อืมนะครับ เอ่อใช่หรือเปล่านะอย่าลืมใช่หรือเปล่าด้วยนะ เอฟ ซี ก็รักกูเหลือเกินนะฮะใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า เงินซื้อได้ทุกอย่างยกเว้นความตายซื้อไม่ได้ นะครับ ลูกกระทิงควายขับรถยนต์ชนตำรวจยังใช้เงินซื้อได้ใช่ไหมครับอืม นะครับ นะอาจารย์ชื่อดังที่ทะเลาะกับหนุ่มกรรชัยนะครับไปจ้างนักเลงมาจากกระทืบนักข่าวชื่อหลิวอาทิตย์หน้าหลิวจะเข้าพบ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เป็นอาจารย์ดังครับที่ทะเลาะกับหนุ่มกรรชัยชื่ออะไรก็ไม่รู้ครับจ้างนักเลงมากระทืบหลิวครับ หลิวก็จะ ไปแจ้งความอาทิตย์หน้าเดี๋ยวท่านก็ได้รู้นะครับว่าอาจารย์ดังเป็นใครนะครับเดี๋ยวเขาจะเปิดเผยชื่อครับ นะครับ รับรองครับไอ้คนนี้ครับชอบทะเลาะกับหนุ่มกรรชัยชอบทะเลาะกับคนดังเป็นอาจารย์นครปฐมไปจ้างนักเลงแถวนครปฐม นะครับไม่รู้ซุ้มกำนันคนไหนก็ไม่รู้นะครับ นะอาทิตย์หน้านะครับหลิวเข้าแจ้งความนะครับ นะอาจารย์คนนี้ก็ต้องตกไปเป็นผู้ต้องหาแน่นอนเพราะจ้างวานใช้บุคคลอื่นกระทืบนักข่าวอาทิตย์หน้าก็ก็เป็นซุ้มนครปฐมเหมือนกันสังเกตอาจารย์ดังคนนี้ปกติก็ชอบแชร์ข่าวนะเพราะข่าวเพราะข่าวจากนครปฐมกำนันนกยิงตำรวจตายแกไม่กล้าแชร์ แกไม่กล้าแชร์ กำนันนกต้องเจอเรวัต นะเขาบอกต้องเจอเรวัตกลิ่นเกสร รับรองโดนยิงสวนแน่ นะครับ นะครับ นะครับว่ากันมาครับ พี่ชายมือปืนบอกน้องชายตายอย่างหมาภาคภูมิใจที่น้องชายตายอย่างหมาเออเขาก็มีความคิดของเขาไปแบบนะเขาบอกว่าน้องชายเขาเนี่ยมือปืนเนี่ยไอ้น้องเนี่ยตายอย่างหมาเขาภูมิใจมากที่เขาที่ตายอย่างหมาแต่เป็นหมาพิษบู นะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไปเปรียบกับหมาพิษบูหมาพิษบูเป็นหมาที่น่ารักหมาดีมีประโยชน์นะ แต่คนที่เป็นมือปืนยิงตำรวจตายเนี่ย มันมีความน่ารักและมีประโยชน์หรือเปล่าหรือว่าเป็นภัยสังคมพี่น้องคิดอย่างไรอ่ะ แล้วก็เอาตัวน้องชายเขาที่เป็นมือปืนไปยิงตำรวจตายไปยิงผู้บริสุทธิ์เนี่ยเขาบอกเปรียบเหมือนหมาพิษบูเฮ้ย หมาพิษบูเนี่ยเป็นหมาที่มันรักเจ้าของนะ เป็นหมาที่ดีนะ แต่คนที่อยู่ดีๆก็เอาปืนไปยิงตำรวจตายทั้งๆที่เขาเป็นไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ยแบบนี้มัน มันไปเปรียบเทียบกับหมาพิษบูได้ไหมมันควรจะเปรียบเทียบกับอะไรครับ นะ นะมันควรจะเปรียบเทียบกับอะไรครับ นะการอยู่ดีๆก็เอาปืนไปยิงเขา ไปยิงตำรวจตายโดยที่เขาไม่ได้ทำผิดและจะไปเปรียบเทียบกับหมาพิษบูส่วนตัวผมว่าหมามันมีคุณค่ากว่าพี่น้องคิดเหมือนผมไหม ผมเป็นคนรักหมาเนี่ยมาถึงบ้านเนี่ยเจอไอ้เฮงไอ้ไรเจอไอ้โชคไอ้ดี ผมว่าหมามันน่ารักนะมาถึงก็ซื่อสัตย์มาก็มากอดพ่อ ไอ้เฮงก็กอดไอ้ไรตัวเมียก็กอดสองพี่น้องรักพ่อ นะไอ้โชคไอ้ดีก็เหมือนกันก็รักพ่อ นะมันมีคุณค่านะมันไม่เคยไปรังแกใครเลยหมาผม ทำไมเอาปืนตำรวจไปยิงได้ครับก็เพราะว่ากำนันเนี่ยไปซื้อปืนมาจากตำรวจในราคาถูกโครงการสวัสดิการหลังจากนั้นก็เอาปืนไปให้ไอ้นองไอ้นองก็มายิงตำรวจตายหลังจากนั้นตำรวจก็เอาปืนไปซ่อนแล้วก็พาหลบหนีวนไปวนมาก็แม่งตำรวจโจรทั้งนั้น นะครับจริงไหมครับ อ่า นะ ทำไมตำรวจรู้ที่ซ่อนปืนเร็วจังแปลกใจจังต้องมีคนบอกที่ซ่อนอ๋อแน่นอนมันก็ต้องมีคนที่เขาอยากจะให้ความร่วมมือกับตำรวจจะได้การได้เป็นพยานไง ตำรวจก็อาจจะถามว่ามึงอยากเป็นผู้ต้องหาหรือมึงเป็นอยากเป็นพยาน ถ้ามึงอยากเป็นพยานมึงก็เป็นไงให้การที่เป็นประโยชน์กับพนักงานสอบสวนเออมึงให้การเป็นประโยชน์ว่าใครเอาปืนไปซ่อนไปทิ้งอ่ะจากผู้ต้องหามึงก็กลายเป็นพยาน แม่บ้านทำความสะอาด ล้างคราบเลือด ตำรวจก็ต้องถามว่ามึงอยากเป็น พยานหรือมึงจะอยากเป็นผู้ต้องหา แม่บ้านก็บอกว่าหนูไม่อยากติดคุกค่ะเอางั้นเล่าความจริงมากำนันสั่งให้มึงทำอะไรบ้างก็เล่าความจริงเรียบร้อยก็มัดกำนัน จากผู้ต้องหาทำลายหลักฐานก็กลายเป็นพยานหลักการง่ายๆนี่คือผมให้ความรู้ทางด้านกฎหมายแบบภาษาชาวบ้านจุกรู จุกรู เห็นไหมเรียนกับพี่เดนี่แม่งตังก็ไม่ได้ ได้ความรู้แบบตรงไปตรงมาภาษาชาวบ้าน นะได้ความบันเทิงก็แค่นี้กูแม่บ้านบอกกูเป็นคนทำลายหลักฐานเอง เพราะกำนันสั่งกูตำรวจเขาถามว่ามึงอยากจะเป็นผู้ต้องหาหรือมึงอยากจะเป็นพยานถ้ามึงให้ความร่วมมือว่าใครเป็นคนสั่งให้มึงอะไรเรียบร้อย มึงซัดทอดคนนั้นคนนี้ไปมึงก็กลายเป็นพยานมึงก็ไม่ต้องติดคุกแม่บ้านก็บอกว่าหนูไม่อยากติดคุกหรอกครับ นะเออหนูยังมีลูกมีผัวที่ต้องดูแลต้องผ่อนค่าแชร์นะผ่อนค่าแชร์อีกหลายงวดเปียแชร์มายังไม่ได้ผ่อนเลย ลูกยังเรียนไม่จบเพราะนั้นหนูเป็นพยานแล้วกันหนูก็ซัดกำนันเข้าไปแล้วเต็มดอกกำนันเป็นคนสั่งให้หนูเออเป็นคนทำลายหลักฐานแค่นี้ก็จบแล้วก็มีพยานยืนยันซัดกำนันกำนันก็โดนข้อหาอะไรจ้างวานฆ่า นะหลักการก็มีแค่นี้ให้ความรู้ตามกฎหมายใครมาติดตามรายการพี่เดแม่งฉลาดนี่แหละ นะบางคนที่ไม่เคยมาติดตามก็แดกหญ้าอยู่พอฟังพี่เดปุ๊บไม่เอาแล้วหญ้ากูไม่แดกแล้วขอแดกข้าวแทน แต่ตะกี้ก็มีอยู่ลายเหมียวเหมียวที่หาได้มาถึงก็แดกหญ้ามาเลย นะ นะไปแล้วผมบอกมึงไปพักผ่อนแล้วไปแดกหญ้าครับ นะรายการกูเนี่ยนะกูตรงไปตรงมาน่ะ นะเป็นรายการบันเทิงเชิงสาระทอยเถื่อนดิบนะเนี่ยมีคนบอกรู้จักรักษาตัวรอดเป็นยอดดี นะตะกี้ก็เหมือนกันไอ้คนที่เอาปืนไปฝัง นะเออตำรวจเขารู้ว่าไอ้เนี่ยเป็นคนมีคนเอาปืนมาฝากไว้ ตำรวจเขาบอกว่ามึงอยากเป็นจำเลยไหม ข้อหาเนี่ยทำลายหลักฐานติดคุกเจ็ดปีไอ้คนนี้บอกโอ๊ยกูไม่เอาหรอก เดี๋ยวกูคุยกับผัวกูให้ตะกี้ผมดูข่าวนะ เดี๋ยวกูคุยกับผัวกูให้แล้วก็ให้ผัวกูบอกความจริงเลยไปเอาไปฝังไว้ตรงไหนแต่ยังไง นะ พี่สารวัตรต้องการผัวหนูไว้เป็นพยานมันก็แน่นอนตำรวจบอกกูอยากได้พยานอยู่แล้ว อย่างนั้นเดี๋ยวกูตกลงเดี๋ยวคุยไปคุยกับเจ้านายก่อนกันมึงไว้เป็นพยาน ก็เรียบร้อยก็เมียไปบอกผัวผัวก็พาไปเอาปืนมาเรียบร้อยแล้ว นะไอ้สองผัวเมียนี้จากเดิมจะต้องเป็นจำเลยเป็นผู้ต้องหาแม่ก็กลายเป็นพยานเห็นไหมคนเราต้องฉลาดนะครับพี่น้องครับเวลามีคดีความเนี่ยฟังรายการพี่เดเนี่ยนะทุกคนเนี่ยแม่งฉลาดหมด และไม่และต้องเลิกแดกหญ้าถ้ามาฟังรายการพี่เดแล้วต้องแดกข้าว นะครับจุกรู้จุกรู้ตอนนี้ทุกคนแม่ก็หักหลังอ่ากำนันนกหมด ตำรวจเนี่ยตอนนี้ยี่มาเท่าไหร่อ่ะยี่สิบเอ็ดคนเนี่ย ถ้าบิ๊กโจ๊กเรียกมาสอบนะโอ้กูไม่เห็นเลยตอนนั้นกูไม่รู้ไม่เห็นมึงก็โดนหนึ่งห้าเจ็ดติดคุกไปไล่ออกจากราชการแต่ถ้าตำรวจคนไหนไอ้ยี่สิบเอ็ดคนเนี่ยมึงเห็นกำนันเป็นคนสั่งยิงนะเอาบิ๊กโจ๊กกันไม่เป็นพยานแต่ถ้าบอกอ๋อผมไม่รู้ไม่เห็นมึงติดคุกถูกไล่ออกจากราชการ วิธีการสอบสวนของตำรวจแม่งไม่ได้ยุ่งยากที่อะไรเลย ถามกูเนี่ยกูเป็นทนายมาสามสิบแปดปีแล้วเนี่ยง่ายนิดเดียวอ่ะ บิ๊กโจ๊กบอกไอ้ตำรวจเนี่ยนะทั้งหมดเนี่ยนะยี่สิบอ่า ยี่สิบสามคนทั้งหมดยี่สิบห้าคน พอเรียกมาสอบเออผมไม่รู้ไม่เห็นผมไม่เห็นหาอะไรเลยนะเอาหนึ่งห้าเจ็ดไล่แม่งออกราชการติดคุกไปเอามึงมานะอ่ะผมไม่รู้ไม่เห็นออกไปอีกคนมาอ๋อไม่ละผมเห็นเลยผมยืนยันเลยครับกำนันเป็นคนยิงเรียบร้อยที่หมายเลยคิดดูทุกคนแม่งก็ต้องเอาตัวรอด นะครับ นี่คือวิธีการสอบสวนนี่ผมเล่าแบบหาหากิ้งลิงกับหมาให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะ เนี่ยเซิร์ฟเวอร์เนี่ยกล้องวงจรปิดไอ้แม่งไปทิ้งไว้ไหนเนี่ยเดี๋ยวบิ๊กโจ๊กก็ถามนะไอ้ พวกมึงบอกมาว่าเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดอยู่ไหนถ้ามึงบอกมากูจะกันให้เป็นพยาน ถ้ามึงพาไปเอามาได้นะมึงเป็นพยานเลยมึงพาไปเอามาแต่ถ้ามึงพาไม่ได้แล้วมึงไม่รู้ไม่เห็นนะหนึ่งห้าเจ็ดติดคุกสิบปีเพราะมึงเป็นเจ้าพนักงานมึงเห็นแล้วไม่จับกุมและมึงไม่ดูแลที่เกิดเหตุมึงติดคุกและโดนไล่ออกจากราชการ มึงเลือกเอาจะเอาไงผมเชื่ออีกไม่กี่วันแม่งก็ต้องเจอเซิร์ฟเวอร์เจอกล้องวงจรปิดจริงไหมครับใครแม่งก็อยากจะติดคุกอ่ะจริงไหมครับพี่น้องครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ชีวิตแม่งต้องฉลาดฉลาดมาดูรายการทนายคลายทุกข์เนี่ยแม่งหมดทุกข์เลยมีแต่ความฮาจุกรู จุกรูตอนนี้ใครหักหลังกำนันได้นะต้องรีบหักหลังนะ นะใครอยู่ที่เกิดเหตุนะใครขโมยกล้องวงจรปิดเซิร์ฟเวอร์ไปไว้ที่ไหนมึงรับสารภาพเขากันเป็นพยานจบมึงก็หักหลังกำนันน่ะจบแล้วกำนันแม่งก็ติดคุกไปสบายอ่ะ นะเออ ทนายเสือเพ่นใช่ใช่ครับเสือเพ่นครับนี่ผมได้มาจากอ่าพจน์อานนท์ นะ พจน์พจน์อานนท์ให้มาในเรื่องหนังเสือเพ่นเนี่ยผมไปแสดงหนังเนี่ยก็ให้เสื้อมาแล้วก็ให้เงินมาก้อน แต่ผมไม่ได้เป็นพระเอกนะเออนะครับนะนะครับก็นะครับสบายไหมได้ความรู้ไหมพากิ้งลิงกับหมาจุกรู้ สบายสบายครับ บ้านเมืองทุกวันนี้น่ากลัวก็บอกแล้วเจอตำรวจแล้วไม่รู้ว่าเจอโจรหรือเปล่า บางคนเห็นคนใส่ชุดตำรวจมาอ้าวไอ้เหี้ยแม่งนี่แม่งนี่โจรในคราบตำรวจหรือเปล่าไม่รู้ นะครับ นะนะสังคมไทยเดี๋ยวนี้แม่งไว้ใจอะไรก็ไม่ได้แล้ว นะครับ อ่าต้องเอาตัวรอดอ่ะ เซิร์ฟเวอร์กล้องอีกไม่กี่วันแล้วเดี๋ยวบิ๊กโจ๊กก็บอกพวกมึงไปหามาถ้ามึงไม่หามาไอ้พวกนี้มึงก็ตายหมู่ไล่ออกราชการหมด นะพวกมึงโดนไล่ออกหมดเออผมไม่รู้ไม่เห็นผมไม่เห็นหาเลยมึงก็เรียบร้อยติดคุกไล่ออกจากราชการมานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ชีวิตแม่งต้องฉลาดเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามีคดีความเนี่ยเมื่อสองสามวันเนี่ยมีคดีหนึ่งแถวสมุทรปราการ คดีทุจริตเจ้านายทุจริตลูกน้องก็ทำตามคำสั่งเขามาจ้างผมทำคดีผมก็บอกมึงก็ซัดทอดเจ้านายไปเดี๋ยวกูทำหนังสือถึงปปชให้กันเป็นพยานเพราะมึงเป็นแค่เสมียน นะปปชเขายังไม่มีพยานยืนยันเล่นงานในหัวเจ้านายมึงผมก็เรียกให้คนนี้แหละครับสมัครเป็นพยาน จบแล้วก็ยืนยันว่าเจ้านายแม่งโกงแล้วเราเนี่ยเป็นลูกน้องโดนบังคับอ่าปปชก็กันพยานก็รอดแล้วเราก็หักหลังเจ้านายก็จบแล้วเพราะเจ้านายแม่งก็เหี้ยอยู่แล้วเราจะไปเข้าข้างมันทำไมอ่ะกำลงกำนันเหี้ยๆต่างๆเนี่ยนะ มันสั่งฆ่าคนตายสมมุตินะเราจะเราก็หักหลังแม่งก็จบเรียบร้อย นะผู้บัญชาการกล้องจะจะยอมไม่ยอมนะครับเพราะสารวัตรสิวเนี่ย เขาเป็นลูกน้องคนสนิทของผู้บัญชาการกล้องผู้บัญชาการสอบสวนกลางส่งไปปราบส่วยที่วิโรจน์พรรคก้าวไกลเนี่ยส่วยทางหลวงไอ้ชิบหายโดนยิงตายอ่ะ ไปยิงกระบาลลูกน้องเขาใครก็จะไปยอมจุกรู นะอ้าวคุณหนุ่มกรรชัยมาแล้วจุกรูจุกรูคุณหนุ่มกรรชัย คุณหนุ่มกรรชัยครับ อาทิตย์หน้าเนี่ยผมเนี่ยให้ผู้สื่อข่าวในหลิวเนี่ย ไปพบพลตำรวจเอกต่อศักดิ์นะครับดำเนินคดีกับอาจารย์ดังแถวนครปฐมครับคู่กรณีคุณหนุ่มกรรชัยครับแม่งไปจ้าง นักเลงมาจะกระทืบนักข่าวครับคุณหนุ่มกรรชัย อาทิตย์หน้าเนี่ยผม ทำเรื่องทำลายรวบรวมพยานหลักฐานแล้วให้ไอ้หลิวเนี่ยนักข่าวเนี่ยเขามาปรึกษาผมเนี่ยไปแจ้งความพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ ดำเนินคดีกับอาจารย์แถวนครปฐมคู่กรณีหนุ่มกรรชัยครับไม่น่าเชื่อนะแม่งไปจ้างนักเลงมาซุ้มนครปฐมเนี่ยไม่รู้ซุ้มกำนันหรือเปล่าไปกระทืบนักข่าวที่ดู นะครับนะนะ นี่ก็หนุ่มกรรชัยก็มาดูด้วยก็ดูอยู่นะอาทิตย์หน้าเนี่ยยังไงไงเดี๋ยวก็ต้องแถลงข่าวกันหน่อยอ่ะอาจารย์คนนี้แม่งชอบแซวหนุ่มกรรชัยอ่ะเดี๋ยวงานเนี่ยมึงโดนแจ้งความครับข้อหาจ้างวานนักเลงนครปฐม ตามกระทืบนักข่าวให้ฟันหักปากแตกดูความระยำแม่งเนี่ย เนี่ยเป็นอาจารย์แถวนครปฐมเนี่ยน่ากลัวชิบหายเนี่ยไอคนเนี้ย นะครับอาทิตย์หน้าเนี่ยมึงไม่รอดแน่เพราะว่าไอ้หลิวนี่ไปแจ้งแน่พยานหลักฐานมีคลิปเสียงมีอะไรพร้อมพยาน จัดแม่งเลยอ่ะนะฮะ จัดมันเลยงานเนี้ยไม่ต้องห่วง นะฮะ จัดมันอย่างเดียวนะครับก็สบายๆนะครับพี่น้องครับก็คงจะมีตำรวจติดคุกติดตารางอีกหลายคนก็นะครับก็ยินดีนะครับตำรวจสายโจรทั้งหลายนะครับ ที่ไปนั่งแดกแดกเหล้าแดกอะไรที่บ้านกำนันเนี่ย นะขอให้แม่งติดคุกกันทั่วหน้า ไอ้ชิบหาย สารวัตรโดนยิงมึงเป็นตำรวจไอ้ส้นตีนแทนที่มึงจะช่วยช่วยอะไรต่างๆมึงไม่ทำส้นตีนเลยเลย นั่งหัวหดไร้ศักดิ์ศรีเลยอ่ะ แล้วพวกมึงก็ไปรับใช้พวกอ่าพวกอิทธิพลอ่ะแทนที่มึงจะรับใช้อ่าเป็นตำรวจของประชาชน มิหนำซ้ำมึงยังช่วยเขาทำลายพยานหลักฐานช่วยพาหนีช่วยอะไรต่างๆความระยำของตำรวจพวกเนี้ย สาปแช่งแม่งให้ นะให้รถชนตายนะนะระยำที่หายกูไม่เคยเห็นตำรวจ ส้นตีนพวกนี้เลยนะครับเอา